หลังจากชมทะเลนะครับลงกระเช้าเสร็จแล้วนะครับ จะพามา ช้อปปิ้งนะครับของที่ระลึกนะครับ ดูบรรยากาศตามตอกซอกซอยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจที่ เขาขายอยู่
ครับนี่ก็คือ ย่านถนนคนเดินขายของนะครับ ตรง เมืองฟีร่านะครับ หรือว่าเมืองหลักของเกาะ Santorini
ตรงนี้ก็เป็นเมืองฟีร่านะครับ เมือง ของเมืองหลักเมืองหลวงของ Santorini นะครับ ก็ มีของขายนะครับ ของที่ระลึกของใช้ทั่วๆไป ครับนี่ก็ตอกซอกซอยนะครับ ร้านขายของที่ระลึกนะครับ ถือว่าเป็นย่านที่คึกคักของเมือง ฟีร่านะครับ บนเกาะ Santorini
ครับด้าน บนนะครับ ข้างๆทะเลนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ส่วนใหญ่ ก็จะมีร้านค้าขายแล้วก็ร้านอาหาร จะมีเมนูโชว์แบบนี้นะครับ ก็เนื่องจากเป็นเมืองที่อยู่ติดทะเลนะครับ อาหารทะเลซีฟู้ดจึงเป็นอาหาร ยอดนิยมนะครับ ข้างๆก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึก นะครับ ของที่ระลึกประจำถิ่นนะครับ ครับที่ Santorini นะครับ ก็มีปลัดขิกขายเหมือนกันเหมือนบ้านเรา หลากสีสันนะครับ มีหลายขนาดให้เลือก ก็ซื้อเป็นของที่ระลึกได้นะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็น เครื่องกำดับ ประดับนะครับกำไลสร้อยคอนะครับต่างๆส่วน ร้านนี้นะครับก็จะเป็นพวก เครื่องสำอางนะครับ ปิ้งย่างนะครับ กริล ที่เห็น เด่นนะครับมีเยอะสุดก็เห็นจะเป็นชุดของ เทพีกรีก เป็นชุดแสกยาวๆ ก็จะเป็น เครื่องประดับ เครื่องประดับผ้าพันคอผ้าเช็ดตัว แมกเนตดวงตาสวรรค์ เครื่องรางอย่างหนึ่งของกรีก นะครับชุดเทพีกรีกสวยงามนะครับสีฟ้าสีขาว ซึ่งถือว่าเป็นสี น่าจะประจำชาตินะครับเหมือนกับธงชาติครับ ขาวน้ำเงิน นะครับแต่ตรงนี้ก็จะมีสีสันเพิ่มขึ้นมา ชุดเทพีกรีก นะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นรองเท้านะครับ เครื่องสำอางประทินผิว นะครับแมกเนต นะครับ นะครับนี่ ดวงตาสวรรค์และก็นี่ครับหินภูเขาไฟที่ผมพา ที่ผมพาไปดูที่หน้าผาที่มีการเจาะเข้าไปทำห้องนั่นเอง จะเป็นเนี่ยลักษณะของหินภูเขาไฟ ก็มีการร้อยเชือกนะครับแล้วก็มาขายวางขายตรงนี้ ก็ก็ร้านนี้นะครับเป็น The Custom Factory นะครับก็คือออกแบบ ตามใจผู้ซื้อนะครับเป็นการคัสตอมสินค้าให้ตรงใจลูกค้าว่าจะชอบแบบไหนก็มาเลือกนะครับ ก็ถือว่าเป็นถนนคนเดินนะครับหรือว่าตลาดนัดของ เกาะซันโตรินีนะครับตรงเมือง ชีล่านะครับซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลักเมืองหลวงตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีอีกเมืองหนึ่งกันนะครับชื่อว่าเอียนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปถ้ามีโอกาสได้ไปตรงนั้นเดี๋ยวก็จะ รายงานให้ท่านผู้ชมชมอีกนะครับ ส่วนร้านนี้นะครับก็เป็นน้ำผลไม้ ก็ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ นะครับจิวเวลรี่ครับนี่ครับ นี่ให้เลือก เครื่องประดับนะครับแมกเนต ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ไอศครีม Tree of Gift
นี่ครับสี ตรงนี้นะครับจะเป็นสีแดงนะครับซาลอนบาร์นะครับจะต่างจากอาคารอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เดินมาตรงนี้เห็นแล้วก็จะหยุดถ่ายรูปเนื่องจากว่าเป็นสีที่แปลก จาก ทางอื่นเพราะว่าส่วนใหญ่ใน Santorini ก็จะเป็นสีขาวกับสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ
นักท่องเที่ยวก็ ฟีร่ามาร์เก็ตนะครับ ชื่อเมืองฟีร่า Mexican street food ย่านนี้น่าจะเป็นอาหารเม็กซิกันครับ
นี่ครับก็บนเกาะ Santorini หรือว่าหลายเกาะของกรีซนะครับมีดอกไม้คล้ายๆเมืองไทยนะครับอย่างเช่นนี้ก็คือดอกบานเย็นนะครับ หลังจากนอกจากนี้ยังมีดอกเฟื่องฟ้านะครับเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่สามารถทนความร้อนได้